ลิซ่า Blackpink ค่ะ สายเปย์ที่แท้ true นะคะ เรียกว่าเปย์จนได้คะแนนเสียงนะคะ เป็นหัวหน้าห้องกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างน้อยๆก็มีหนึ่งคนนะคะ ที่ตกหลุมพรางเธอค่ะ อัปเดตล่าสุดค่ะ เมื่อช่วงเช้านะคะ ในรายการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วันกับ Blackpink ค่ะ ก็เป็นโมเมนต์นะคะ ที่จับเอาสี่สาว Blackpink ค่ะ มาอยู่ในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ให้แต่ละคนค่ะ เลือกหัวหน้าห้องนะคะโดยแต่ละคนก็ต้องออกไป present ตัวเองนะคะ ว่าตัวเองนั้นมีข้อดีอะไรบ้างนะคะ โดยเริ่มจากลิซ่าก่อนนะคะ ลิซ่าเนี่ยก็ present ค่ะว่าถ้าเลือกตัวเองนะคะ ก็ member นะก็จะได้กินทุกอย่างเลยนะคะ คือพร้อมเปย์ค่ะ แถมบอกด้วยนะคะว่าถ้าหิวน้ำนะคะ ก็จะวิ่งไปหาน้ำมาให้ดื่มอะไรประมาณนี้ค่ะ เรียกว่าเป็นสายเปย์ที่แท้ true เลยนะคะ พอพูดถึงเรื่องของกินเนี่ยแน่นอนค่ะว่าก็แต่ละคนก็ถูกใจกันมากๆเลยนะ ประมาณว่ามีหัวหน้าห้องที่พร้อมเปย์ก็คงจะดีไม่น้อยนะคะในขณะที่เจนนี่ค่ะก็บอกว่าถ้าเลือกเธอนะคะ เธอก็สามารถนะคะ ไปนำพานะผู้คนทั่วโลกค่ะ เอามาเป็นสมาชิกนะคะ ในโรงเรียนได้อะไรประมาณนี้นะ ในขณะที่โรเซ่นะคะก็บอกว่าถ้าเลือกเธอนะคะ ก็จะได้นำสัตว์เลี้ยงนะคะของพวกคุณนะคะ เอามาไว้ในห้องเรียนได้ ก็คล้ายๆกับเป็นเพทคาเฟ่อะไรประมาณนี้นะ ก็คือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในห้องเรียนได้นะคะส่วนทางด้านจีซูค่ะ ก็บอกว่าถ้าเลือกเธอนะคะ คะแนนของโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะนำโด่งขึ้นไปนะคะ จะทำคะแนนได้สูงขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะ พอพูดแบบนี้นะคะ หลายคนก็ต้องมั่นใจนะว่าจะต้องเทไปให้กับลิซ่าใช่ไหม แล้วก็มีการโหวตกันนะคะ ว่าเอ๊ะจะเลือกใครนะคะ ก็มีหนึ่งคนค่ะที่หลงกลลิซ่านะคะ นั่นก็คือโรเซ่นั่นเองค่ะ ที่หลงกลลิซ่านะคะโหวตให้กับลิซ่านั่นเองนะคะ ในขณะที่แต่ละคนค่ะก็จะได้รับเลือกคะแนนของตัวเองนะคะ ไปคนละหนึ่งคะแนนนะคะ นั่นก็คือจีซูค่ะ เธอเลือกตัวเองนะคะ ในขณะที่ลิซ่าเนี่ยคาดว่าน่าจะเลือกเจนนี่นะ เพราะว่าทำให้เจนนี่นั้นได้หนึ่งคะแนนนะคะ ส่วนเจนนี่ก็เลือกลิซ่าค่ะ ทำให้ลิซ่าก็ได้อีกหนึ่งคะแนนนะคะ สามสาวเนี่ยมีคนละหนึ่งคะแนนค่ะ ในขณะที่โรเซ่นะคะไม่มีคะแนนค่ะ เพราะว่าเธอนะคะไม่ได้เลือกตัวเองค่ะ แต่เธอนั้นเลือกลิซ่าค่ะ ก็เลยทำให้ลิซ่านะคะได้สองคะแนนค่ะ แล้วก็ชนะการโหวตนะคะ กลายเป็นหัวหน้าห้องนั่นเองค่ะ แหมชนะไปแบบใสๆนะคะ เพราะว่าพร้อมเปย์นะคะ แล้วก็โรเซ่ก็ถูกใจสิ่งนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ค่ะที่น่ารักค่ะ ที่เมื่อช่วงเช้านะ มีการปล่อยคลิปตัวนี้ออกมานะคะ ดูกันแล้วหรือยังเอ่ย <laughs> ถ้ายังไม่ได้ดูนะคะ ก็กลับไปย้อนดูได้นะคะ ในช่องของ Blackpink นั่นเองค่ะ อ่ะ แอดก็เอามาอัปเดตนะ เล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า